นิพพานของคนตาบอด ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยมีมาแต่ก่อน คือข้อที่พระสมณโคดมได้กล่าวคำนี้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าก็ได้เคยฟังคำกล่าวนี้ของปริพาชก ผู้เป็นอาจารย์แห่งอาจารย์กล่าวอยู่ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ด้วยเหมือนกัน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญข้อนี้ช่างตรงกันนัก มาคันธิยะ ข้อนี้ท่านฟังมาแต่ปริพาชกผู้เป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ที่กล่าวอยู่ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้นั้น ความไม่มีโรคนั้นเป็นอย่างไร นิพพานนั้นเป็นอย่างไร เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วมาคันธิยะปริพาชกได้ลูบร่างกายของตนด้วยฝ่ามือแล้วร้องขึ้นว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญนี่ยังไงล่ะความไม่มีโรค นี่ยังไงล่ะนิพพาน พระโคดมผู้เจริญ เวลานี้ข้าพเจ้าเป็นสุขไม่มีโรคไม่มีอาพาธอะไรอะไร มาคันธิยะ ข้อนี้เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่อาจเห็นรูปสีดำหรือสีขาว ไม่อาจเห็นรูปสีเขียว ไม่อาจเห็นรูปสีเหลืองไม่อาจเห็นรูปสีแดง ไม่อาจเห็นรูปสีชมพู ไม่อาจเห็นพื้นที่อันสม่ำเสมอหรือขรุขระ ไม่อาจเห็นดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เขาได้ยินคนตาดีกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้เจริญผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักหนอ บุรุษตาบอดนั้นก็เที่ยวแสวงหาผ้าขาว บุรุษคนหนึ่งลวงเขาด้วยผ้าเก่าเปื้อนเขม่าว่า บุรุษผู้เจริญนี้ผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักสำหรับท่าน บุรุษตาบอดนั้นรับผ้านั้นมาห่มแล้วพูดออกมาด้วยความดีใจว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายนี้ผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักหนอดังนี้ มาคันธิยะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้นเป็นผู้รู้อยู่เห็นอยู่แล้วรับเอาผ้าเก่าเปื้อนเขม่านั้นมาห่ม และพูดออกมาด้วยความดีใจว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายนี้ผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักหนอดังนี้ หรือว่าเขาพูดอย่างนั้นเพราะเชื่อคนตาดีที่ลวงเขา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ บุรุษตาบอดแต่กำเนิดนั้นเป็นผู้ไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็รับเอาผ้าเก่าเปื้อนเขม่านั้นมาห่ม และพูดออกมาด้วยความดีใจว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายนี้ผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทิน งดงามนักหนอดังนี้ ที่เขาพูดเช่นนั้นเพราะเชื่อคนตาดีที่ลวงเขาเท่านั้น มาคันธิยะ ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ที่ปริพาชกเดียรถีเหล่าอื่นเป็นคนบอดไม่มีจักขุ ไม่รู้จักความไม่มีโรค ไม่เห็นนิพพาน เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ยังมากล่าวคาถานี้ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้ มาคันธิยะ คาถานี้เป็นคาถาที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายในกาลก่อนกล่าวกันแล้วว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ทางมีองค์แปดเป็นทางอันเกษมกว่าทางทั้งหลายซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงอมตะดังนี้นั้น บัดนี้ได้มากลายเป็นคาถาของปุถุชนกล่าวไปเสียแล้ว มาคันธิยะ กายนี้แหละเป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เป็นความยากลำบากเป็นอาพาธ ท่านก็มากล่าวซึ่งกายนี้ที่เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นความยากลำบากเป็นอาพาธ ว่าเป็นความไม่มีโรคเป็นนิพพาน มาคันธิยะ อริยจักขุสำหรับจะรู้จักความไม่มีโรคจะเห็นนิพพานของท่านไม่มี ข้าพระองค์เลื่อมใสต่อท่านพระโคดมผู้เจริญอย่างนี้แล้ว ขอท่านพระโคดมผู้เจริญโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ โดยประการที่ข้าพระองค์จะรู้จักความไม่มีโรคและเห็นนิพพานได้ มาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษตาบอดมาแต่กำเนิด เขาไม่อาจเห็นรูปสีดำหรือสีขาว ไม่อาจเห็นรูปสีเขียว ไม่อาจเห็นรูปสีเหลืองไม่อาจเห็นรูปสีแดง ไม่อาจเห็นรูปสีชมพู ไม่อาจเห็นพื้นที่อันสม่ำเสมอหรือขรุขระ ไม่อาจเห็นดวงดาวดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ เขาได้ยินคนตาดีกล่าวอยู่ว่า ท่านผู้เจริญผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักหนอ บุรุษตาบอดนั้นก็เที่ยวแสวงหาผ้าขาว บุรุษคนหนึ่งลวงเขาด้วยผ้าเก่าเปื้อนเขม่าว่า บุรุษผู้เจริญนี้ผ้าขาวเนื้อดีสะอาดไม่มีมลทินงดงามนักสำหรับท่าน บุรุษตาบอดนั้นรับผ้านั้นมาห่มแล้ว ในกาลต่อมา มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาเชิญแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญมารักษา แพทย์นั้นทำยาอันถ่ายโทษในเบื้องบนถ่ายโทษในเบื้องล่าง ยาหยอดยากัดและยานัด เขาอาศัยยานั้นแล้วจึงมองเห็นได้ชำระตาให้ใสได้ พร้อมกับการที่มีตาดีขึ้นนั้น เขาย่อมละความรักใคร่พอใจในเนื้อผ้าเลวเปื้อนเขม่าเสียได้ เขาจะพึงเบียดเบียนบุรุษที่ลวงเขานั้นด้วยความเป็นศัตรูโดยความเป็นข้าศึก และจะสำคัญว่าควรปลงชีวิตบุรุษนั้นด้วยความแค้น โดยกล่าวว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเราถูกบุรุษนี้คดโกงหลอกลวงปลิ้นปลอกด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่ามานานหนักหนอ โดยหลอกลวงเราว่า บุรุษผู้เจริญนี้แหละเป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทินเป็นผ้าสะอาดสำหรับท่านดังนี้ มาคันธิยะ ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเราแสดงธรรมแก่ท่านว่า อย่างนี้เป็นความไม่มีโรค อย่างนี้เป็นนิพพานดังนี้ ท่านจะรู้จักความไม่มีโรคจะพึงเห็นนิพพานได้ก็ต่อเมื่อท่านละความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งจักขุของท่าน อันหนึ่งความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลายเราถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงปลิ้นปลอกมานานหนักหนอ จึงเราเมื่อยึดมั่นก็ยึดมั่นเอาแล้วซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารและซึ่งวิญญาณนั่นเทียว เพราะความยึดมั่นของเรานั้นเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้